สวัสดีครับพบกับเซลล์หนงนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ อีซูซุนะครับ D-Max นะครับจะเป็น Spark นะครับเครื่อง 3,000 นะครับผมคันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็น 4x4 นะครับผมก็จะเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อเนาะก็จะเป็นตัวSpark นะครับเป็นรุ่น ยกสูงนะครับ มันก็จะเป็นกึ่งๆยกสูงหน่อยนะครับแต่ว่าจะเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบออฟโรดนะครับผมก็ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับผมเป็น 4x4 นะครับเป็น diff lock ไฟฟ้านะครับส่วน ภายในนะครับผมก็จะเป็นรุ่นเป็น Spark นะครับรุ่น S นะครับกระบะนะครับกว้างนะครับผม นะครับเป็นรุ่นกว้างนะครับตัวนี้ขนาดความสูงนะครับที่ผมว่าเป็นตัวยกสูงก็คือ ความสูงเขาก็ จะเท่ากับตัวรถที่เป็นรุ่น Highlander นะครับ ตัวนี้เป็น4ประตูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็กระบะนะครับอันนี้บรรทุกได้เยอะนะครับกว้างนะครับ เดี๋ยวให้ ดูภายในนะครับ ก็ นะครับ ก็ด้านในก็จะเป็นในส่วนของ Spark นะครับ จะเป็นเกียร์ manual นะครับผมเครื่องเล่นนะครับจะเป็นหน้าจอ CD นะครับ1ดินนะครับตัวนี้ก็จะเป็นถุงลมนิรภัยคู่นะครับแล้วก็ตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็ตัวปูพื้นนะครับตัวนี้จะปูนะครับเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะปูพรมทั้งคันเลยนะครับเป็นหนังนะครับ ก็ใช้งานนะครับแต่ว่าคันนี้นะครับก็จะมี ในส่วนของ เป็น EP ดีกว่านะครับเป็น EP 2เนาะก็จะเป็นในส่วนของการตกแต่งนะครับผมสไตล์เซลล์หนองก็จะเป็นการตกแต่งนะครับผมก็ รอชมนะครับคันนี้ก็จะเป็นสไตล์ออฟโรดนะครับออฟโรดก็คือเปลี่ยนล้อนะครับเป็นออฟโรดนะครับมีซุ้มล้อมีกันชนพวกนี้นะครับ เดี๋ยวรอชมกันใน EP ต่อไปนะครับว่าคันนี้นะครับจะ แต่งออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับฝากติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ รอชม EP 2ครับผมสวัสดีครับ